ครับ เมื่อครู่นี้ก็ให้ทานข้าวนะครับ ตอนนี้ก็ ให้ ทานน้ำนะครับ ก็ได้ นำช้อนนะครับ ใส่น้ำมาให้ เจ้านกเขาเงินนกเขาทองนะครับ น่ารักมากนะครับ ถ้า ปล่อยออกไปนะครับ เขาก็กลับมาเช่นเดิม นะครับ เป็นนกเขาที่ ยังตัวเล็กๆนะครับ กำลัง มีขนบัวขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มขันนะครับ เริ่มขันทั้งคู่เลยนะครับ จุกกู นะครับ ครับ นี่ก็ตัวเมียนะครับ ที่ผมกำลังนำน้ำให้นะ ตัวเมียนะครับ นกเขาเงินนะครับ ส่วนตัวผู้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น นกเขาเงิน นกเขาทองครับ เขาทองตัวนี้นะครับกำลังกินน้ำ อิ่มแล้วนะครับ อิ่มแล้วเนาะ อ้าว ถ้าอิ่มเราจะเก็บนะ นะ ชื่นใจหน่อย ชื่นใจหน่อยได้ไหม ชื่นใจหน่อยได้ไหม นกเขาทอง ชื่นใจหน่อยนะครับ นะ นะ ชื่นใจหน่อยนะครับ นะ นะ อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เชื่องมากนะครับ ส่วนตัวเมียนั้นก็ จะตกใจกลัวไปนิดนึงนะครับ สู้ตัวนี้ไม่ได้แล้วนกเขาทองนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็ออกไปเที่ยวนะครับ สวัสดีครับ